ด้วยเรือเก็บขยะกู้สายน้ำเพื่อแผ่นดินเครื่องนี้จะสามารถบำบัดน้ำเสียได้หรือไม่ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
จากการออกแบบให้เรือเก็บกู้ขยะสายน้ำเพื่อแผ่นดิน สามารถเก็บเศษขยะมูลฝอยต่างๆ ในแหล่งน้ำได้แล้ว นอกจากนี้น้องโอมยังเพิ่มกลไกการทำงานให้กับนวัตกรรมชิ้นนี้ เพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเสีย ด้วยการเจาะรูที่ใบพัดเรือ ซึ่งเป็นการเติมอากาศในขณะที่ขับเคลื่อนเรืออยู่บนผิวน้ำ นับเป็นวิธีการเพิ่มค่าออกซิเจนลงไปในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพให้กับแหล่งน้ำอีกด้วยค่ะ
สำหรับการออกแบบเรือเก็บขยะกู้สายน้ำให้แผ่นดินตัวนี้นะครับ ออกแบบหลักๆไว้คือ2ส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ใช้ในการเก็บขยะ ขยะที่สามารถเก็บได้ก็เป็นขยะพวกเศษโฟม เศษแก้วน้ำ เศษขวดพลาสติกที่เบาๆเนี่ยครับผม ส่วนที่2ก็คือส่วนของใบพัดใช้หลักการทำงานคล้ายกับกังหันน้ำชัยพัฒนา ซึ่งผลพลอยได้ก็คือจะเป็นการบำบัดน้ำเสียไปในตัวโดยการตีออกซิเจนเข้าไปในน้ำแล้วก็ใช้ในการขับเคลื่อนด้วยอีกทางหนึ่งครับตัวนี้ผมก็ถือว่าภูมิใจครับมีความภูมิใจในตัวนี้ก็ นอกจากที่จะใช้ในการรักษาสภาพแวดล้อมแล้วยังเป็นการนำเอาความรู้ที่เราเรียนมา ใช้ในการ สร้างเทคโนโลยีที่ช่วยในการ กู้ไอ้วิกฤตโลกร้อนหรือช่วยในการบำบัดน้ำเสีย
นี่คือนวัตกรรมที่เกิดจากฝีมือของเยาวชนไทย ซึ่งในอนาคตหากมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้สายน้ำหลายๆแห่งกลับคืนสู่ความงดงามได้ดังเดิม
ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องกลัวกับการเก็บขยะในน้ำอีกแล้วละสิ
ใช่แล้วเพราะฮีโร่อย่างโอมได้มาช่วยชาวโลกไว้นี่เอง
เย
เย้
้